คุณคงรู้จักปฏิบัติการ Midnight Hammer แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของปฏิบัติการ Midnight Hammer วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับปฏิบัติการ Midnight Hammer และการโจมตีครั้งใหญ่ของ B-2 Spirit กันครับ ปฏิบัติการ Midnight Hammer เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนในวันที่ 20 มิถุนายนในปี 2025 ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ โดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit ได้ออกจากฐานทัพอากาศ Wiseman สู่น่านฟ้าอิหร่าน ซึ่งประกอบไปด้วยอากาศยานทางทหารมากกว่า 125 ลำ โดยมีเครื่องบินรบจำนวนหนึ่งที่บินเปิดน่านฟ้า ก่อนที่เครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit จำนวน 7 ลำ จะบินตามเข้าไป โดยปฏิบัติการนี้ดำเนินการภายในเพียง 25 นาที เป้าหมายของปฏิบัติการนี้คือการทำลายศูนย์พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่งได้แก่ 1. Fordow Fuel Enrichment Plant โรงงานนิวเคลียร์โฟร์ดาวทางตอนใต้ของกรุงเตหะราน 2. Natanz Nuclear Facility โรงงานนิวเคลียร์นาทาน โรงงานที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใช้เสริมสมรรถนะยูเรเนียม 3. Isfahan Uranium Conversion Center โรงงานที่อิสฟาฮาน สถานที่สำหรับจัดเตรียมแร่ยูเรเนียมก่อนนำเข้าเครื่องหมุนเหวี่ยง ซึ่งสหรัฐเชื่อว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเริ่มเข้าใกล้เส้นแดง จึงจำเป็นต้องหยุดยั้งก่อนที่จะกลายเป็นอาวุธจริง โดยเครื่องบิน B-2 แต่ละลำจะบรรทุกระเบิดทำลายบังเกอร์ GBU-57 หรือ Bunker Buster ลำละ 2 ลูก จำนวน 14 ลูก ซึ่งใช้ในการทะลวงเกราะกำบังโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน โดยเฉพาะที่โฟร์ดาว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของการทิ้งระเบิดทำลายบังเกอร์นี้ ระเบิด Bunker Buster หรือ Bunker Buster Bomb เป็นระเบิดชนิดพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำลายเป้าหมายที่อยู่ใต้ดิน หรือเป้าหมายที่มีโครงสร้างที่มีการเสริมความแข็งแรง เช่นบังเกอร์คอนกรีต ห้องทดลองลับใต้ภูเขา หรือฐานยิงขีปนาวุธชั้นลึก เพื่อที่จะทำลายเป้าหมายที่อยู่ลึกลงไปในชั้นพื้นดิน ซึ่งระเบิดธรรมดาไม่สามารถทำลายได้ Bunker Buster GBU-57 มีน้ำหนักราว 13,600 กิโลกรัม รวมน้ำหนักหัวรบราว 2,700 กิโลกรัม ตัวระเบิดทำจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงสูง สามารถเจาะลึกลงไปใต้ดินได้ถึง 200 ฟุต หรือราวๆ 61 เมตร ก่อนที่จะระเบิด มีเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit เท่านั้นที่ออกแบบมาเพื่อให้ปล่อยระเบิด GBU-57 ได้ 2 ลูกในเวลาเดียวกัน เครื่องบิน B-2 Spirit หรือที่รู้จักกันในชื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 คือหนึ่งในผลงานสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารของสหรัฐอเมริกา เป็นสัญลักษณ์แห่งการโจมตีทางอากาศสมัยใหม่ ด้วยรูปลักษณ์อันล้ำยุคแบบปีกบิน และสมรรถนะการล่องหนที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ B-2 Spirit ถูกออกแบบและพัฒนาจากบริษัท Northrop Grumman ภายใต้โครงการลับของกองทัพอากาศสหรัฐในช่วงสงครามเย็น โดยวัตถุประสงค์เพื่อบินทะลุแนวป้องกันทางอากาศของสหภาพโซเวียตได้ โดยไม่ให้ถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ เครื่องบิน B-2 ลำแรกได้ถูกเปิดตัวสู่สาธารณชนในปี 1988 และเริ่มเข้าประจำการจริงในปี 1997 โดยกองทัพสหรัฐถูกผลิตมาจำนวนเพียง 21 ลำ เนื่องจากมีราคาสูงถึง 737 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้ารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการ ราคาต่อเครื่องอาจสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ B-2 ได้รับการออกแบบแบบ Flying Wing หรือปีกบิน ซึ่งไร้หางและลำตัวที่ยื่นออกจากปีก ทำให้เครื่องบินมีรูปร่างเรียบเนียนต่อเนื่อง ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ ผิวของเครื่องบินเคลือบด้วยสารพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการล่องหน สามารถบินไกลได้มากกว่า 11,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิง และหากมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถเดินทางได้รอบโลกด้วยการขึ้นบินเพียงครั้งเดียว มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 0.95 มัค สามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุด 18,000 กิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธธรรมดา หรืออาวุธนิวเคลียร์ เช่น ระเบิดนิวเคลียร์ B-61 และ B-83 ระเบิดนำวิถีด้วย GPS JDAM อาวุธปล่อยนำวิถี เช่น AGM-154 JSOW ด้วยความสามารถในการล่องหนของ B-2 ที่สามารถเจาะเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันทางอากาศขั้นสูง แล้วทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังรบที่ทรงพลังสำหรับการโจมตีเชิงกลยุทธ์ B-2 Spirit จึงได้รับภารกิจจริงในหลายสนามรบ เริ่มต้นในสงครามโคโซโวในปี 1999 และถูกใช้งานในภารกิจทิ้งระเบิดในอัฟกานิสถาน อิรัก และลิเบียอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของ B-2 Spirit จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคืออาวุธทางอากาศที่จะเปลี่ยนเกมสงครามด้วยความสามารถในการล่องหน บินไกล บรรทุกอาวุธร้ายแรง และโจมตีได้แม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่น โดยศัตรูมองไม่เห็น B-2 จึงถูกนำมาใช้ในปฏิบัติการ Midnight Hammer เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของการโจมตีครั้งใหญ่ของ B-2 Spirit ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ